ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนครับ อยู่กับผมบุญส่งแมคโครครับกันนี้เป็นเพื่อนจำได้ไหมเอ่ย นี่คือใบพัดของ แคท E110B เครื่อง 6bg นะครับทาง ผมรู้จักชื่อของเจ้าของรถแล้ว ก็เรียกผมก็เรียกว่านักโกะแล้วกันนักโกะเจ้าของรถ ก็ให้ทำการจัดการเรื่องใบพัดครับวันนี้ฝนตกครับว่าง นะครับเมื่อกี้ก็วิ่งไปซื้อใบพัดมาแล้วนะครับตอนนี้ว่า งานแปลงครับมันก็ต้องแปลงนะครับนะฮะมันต้องแปลงครับเฉพาะใบพัดอย่างเดียวครับผมว่าล่อเข้าไป <laughs> 5-6 โลแล้วครับใบพัดหนักมากครับใบพัดเหล็กจะหนักมากเนี่ยโอ้โห เอาให้เพื่อนดูแล้วกันนะครับนี่อันนี้6ใบนะครับใบพัดเหล็กนะฮะใบพัดเหล็กมันจะไม่กินลมครับพี่ๆเพื่อนนะฮะแจ้งไว้ก่อนว่ามันทนจริงครับแต่มันไม่กินลมครับนะฮะ นี่เดี๋ยวไปดูตัวใหม่ครับ นี่ครับตัวใหม่ ก็เป็น ใบพัดของ SK นะฮะ SK 200 Mark 3 Mark 3 Mark 5ที่เป็นอัปเกรด12 ใบนะครับตัวนี้เป็น12 ใบ เรากำลังทำการเจาะรูครับ เจาะรูตรงนู้น6รูครับ เพื่อจะมาเข้ากับหน้าแปลน คล้ายๆแบบนี้ครับ แต่ว่าหน้าแปลน มันมีหน้าแปลนเดี๋ยวผมหน้าแปลน นะฮะช่างเขาทำการทำหน้าแปลนอยู่นะครับนะฮะ เราจะล้างคอนะล้างคอให้มันนั่งกับศูนย์กลางแล้วก็เจาะรูครับ นี่ฮะดูนะฮะดูระยะใบก็รู้ว่าโอ้โหใบใหญ่มากครับ โอ้โหเป็นไง บอลเริ่มเทิมนะครับ ทีแรกจะใส่วันนี้เลยครับนี่ฝนตกครับเนี่ยว่าจะไปใส่เลยฝนตกแต่ไม่แน่ใจว่ามันยังไง จะใส่ได้ไหมไม่ใส่ได้ก็เช้าครับ ขั้นตอนนะครับ คืองาน พวกนี้มันเป็นงานแปลงนะครับคือเขาก็แปลงเครื่องจาก 6BG จาก เครื่องเดิมของ E110B ก็จะเป็น S4K มาเป็น 6BG นะฮะ เนี่ยแล้วเราก็ต้องแปลงใบพัดเราก็ต้องมาเปลี่ยนใบพัด ก็ใช้ใบพัดเหล็กมานะครับ เราก็ต้องมาแปลงอีกทีนึง แต่ของแปลงของผมเนี่ยจบครับคือจบตรงที่ว่าต่อไปเปลี่ยนใบพัดก็คือเอาใบพัดมาเจาะรูก็ใช้ได้เลยนะครับแต่เราทำตัวทำนั่งศูนย์ให้แล้ว พอมีตัวนั่งศูนย์ต่อไปเราสามารถสว่านเจาะเองได้ นะครับผมก็จะทำให้เขาทำงานได้ง่ายนะครับ นะครับขั้นตอนการแปลงนะครับมันจะไม่เป๊ะเหมือนไอ้นี่นะ บางคนบอกว่า จะเป๊ะเหมือน จะเป๊ะเหมือนตัว เครื่องสี่สูบที่เป็น 4BG 4BD ที่เราซื้อขายอย่างนั้นไม่ได้นะครับไม่เป๊ะครับตัวนี้ก็ต้องแปลง นะครับ เดี๋ยวก็ผมพาไปดูต่อตอนที่เรา ไปใช้กันครับวันนี้อยู่กับช่างก็คือช่างอ้นครับช่างอ้นอยู่ วัดบึงรัศวายนะครับอำเภอบางเลนนะครับนี่ครับทำงานกลึงทั้งหมดนะครับ นี่ครับวันนี้ บรรยากาศค่ำคืนครับ <laughs> คือมาไม่ทันครับคือของตัวทำคอเสร็จไม่ทันนะครับตัวคอเนี่ยเสร็จไม่ทันคอที่เนี่ยแปลงตัวใบพัดเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นใบพัดตัวโกเบนะครับ โกเบของ Mark Five นะครับ Mark Two Mark Three Mark Five นะครับจะเป็น12ใบครับตรงนี้12ใบ ใบใหญ่ครับใบ59เซนครับเกือบ60นะครับ59กว่า นะครับก็เข้ากับซุ้มตัวนี้ซุ้มตัวนี้จะเป็น ซุ้มนี้63เซนครับซุ้มตัวนี้63เซนนะครับ เมื่อวานก็มาลือไว้ครับนะฮะวันนี้ ที่ตัวคอไม่เสร็จก็เลยต้องมาใส่ตอนมืดครับเนี่ยใส่คืนนี้ครับ นี่นะฮะวันนี้ก็คือเป็นอย่างนี้ครับอันนี้ก็เป็นให้ดูครับ เครื่อง 4BG นะฮะนี่ฮะถ้าเกิดว่า เนี่ยนะทดโครงหลังตรงนี้นะให้เล็กหน่อยนะแล้วใส่เป็น คือเปลี่ยนเทอร์โบเป็นตัวกระป๋องนะที่เป็นกระป๋องดึงอ่ะ มันจะติด boost เร็วนะแน่รอบต่ำๆก็ติด boost แล้วโหในกำลังเหลือๆครับ แต่น้ำมันประหยัดเขาบอกประหยัดน้ำมันมากผมชอบเลย คือผมมีรถคันนี้แล้วผมโอเคเลยสำหรับผมโอเคเลย แก้ความร้อนเดียวจบเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาแก้ความร้อนให้ป๋าโกะนะครับ ตอนนี้น็อตอันนี้ก็ถอดไม่ออกครับ มันร้อนถึงขนาดน็อตเดินกรอบหมดถอดไม่ออกเลยนะครับเนี่ยน็อตเนี่ยถอดไม่ออกเลยครับเนี่ย ผมถอดแล้วก็ถอดไม่ออกครับว่ามันถอดแล้วเนี่ยมันขาดเลยครับถอดขาดไปตัวแล้วก็เลยไม่ถอดแล้ว นะฮะอย่าไปยุ่งกับเขา นะครับแต่ตอนนี้วาล์วน้ำไม่มีครับเดี๋ยวเราต้องไปเข้าบ้านแล้วก็เจาะ นะฮะเจาะน็อตเนี่ยครับเจาะน็อตแล้วเพื่อที่จะตามเกลียวใหม่ บงน็อตเจาะบงน็อตใหม่ นะครับ นะฮะ ก็โอเคอยู่ครับเนี่ยเดี๋ยวเรามาแปลงกัน มาเสร็จแล้วเป็นยังไงมาดูกัน นะครับ อ่ะวันนี้ สวัสดีครับ วันนี้จะมาใส่ใบพัดนะครับแปลงใบพัด นะครับเครื่องของ BG ครับ นี่ฮะ เป็นเครื่อง Cat E 110 B ครับเป็น Cat E 110 B นะ Cat E 110 B นะครับกิ่งนิ่มเหลี่ยมเนี่ย นี่ครับอะไรล่ะวางเครื่อง6สูบเดี๋ยวเราจะมาแปลงใบพัดกันครับ มาดูว่าเป็นยังไงเย็นจะเรียบ อ้าวนี่ครับ ปั๊มกันแต่เมื่อคืนไม่เสร็จครับมาซ้ำตอนเช้าเนี่ยประกอบรูปร่างแล้วครับพอดี ใบพัดมันติด ท่อน้ำล่างครับท่อน้ำล่างมีปัญหา นี่ครับท่อน้ำล่างพอได้แล้วตึงๆท่อน้ำล่างมีปัญหา ปกติมันจะพุ่งเข้าไปชนใบพัด อันนี้ก็ได้ท่องอ เป็นท่ออินเตอร์ดีแม็กเอามาใส่ชั่วคราวก่อนนะเนี่ยพ้นพอดี นะฮะก็ใส่กำลังใส่วาล์วน้ำบงน็อตใส่วาล์วน้ำละสมบูรณ์ละ นี่ขั้นตอนเติมน้ำติดเครื่องเนี่ยฟองน้ำก็ปูเรียบร้อยหมดแล้วครับ ใบพัดก็12ใบ สวยเต็มซุ้ม นะฮะตามสูตร ใบพัดโผล่ ออกจาก นะครับใบพัดโผล่ออกจากซุ้ม ประมาณนิ้วกว่าๆ ใบพัดหน้ามันใหญ่ครับข้างในก็ เหลือจากหามจากน้ำมาประมาณ3 นิ้วครึ่ง4 นิ้ว เดี๋ยวเติมน้ำครับคราวนี้ นี่นะฮะมาอัปเดต <laughs> กูฟองน้ำนี่ทีแรกจะติดข้างบนลงมาแล้ว ไอ้ มันไม่มีขอบนี่ นะ เติมน้ำ เติมน้ำนะครับเดี๋ยวเราจะลองครับว่าเป็นยังไง ส่งงานครับเรียบร้อยแล้วครับ งานเรียบร้อยแล้ว ก็เมื่อก็ โค้งของใบพัดแล้ว นะ ลมก็แรงครับ ลมแรงดีครับ เดี๋ยวลองดูทำงานอีกทีครับแต่น่าจะจบครับพอมันน้ำเรียบร้อยแล้ว ด้านหน้าด้านหลังด้านข้าง ลมแรงครับ ลมเดินมันก็ติดเครื่องแล้วแต่ว่าถือว่าโอเค แต่นี้ดูดแรงครับ นี่ดูดแรงเนี่ยเย็นเลยนี่ดูดเย็นเลย นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว เสียงหึงเลยครับ นี่นะเดี๋ยวฝาข้างก็จะดูดเปิดเองนะฮะจะเปิดยากหน่อย ฝาข้างปิดเองได้ครับ นี่นะครับ ฝาข้างปิดเองได้ เนี่ยความแรงครับอีกรอบนึง นี่ครับ มันยังมีรูข้างในที่เราต้องปลูกอีกหน่อยครับ นี่รูตรงนู้น ค่อนข้างใหญ่ถ้าปลูกตรงนี้ครับ จะไม่มี ไอร้อนย้อนมาแล้ว ก็เย็นดีครับแรงดี ดีครับ ครับนี่ครับส่งงานครับเสร็จแล้วครับ ก็เดี๋ยวลองทำงานดูจริงๆอีกทีว่าจะได้ประมาณไหนนะครับ แต่คิดว่าดีกว่าเดิม <laughs> ดีกว่าเดิมแน่นอนครับดีกว่าเดิมเท่าตัวครับ ของเก่าจากร้อนๆเนี่ยอันนี้ก็จะพิ้วขึ้น เยอะครับรถจะดีขึ้นเยอะแล้วจะไม่ค่อยรั่วซึมแล้ว นะเดี๋ยวมันไล่ปิดช่องปิดอะไรให้มันดีก่อนแล้วมันจะ อากาศมันจะวนดีครับนะฮะ โอเคครับพี่เพื่อน